โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชบ้านเองแล้วก็วีรบุรุษนักบินเงียนๆทุกท่านด้วยนะครับผมยังไงเพื่อนรถใหม่พี่เท่ปะ หมูกัดกันเออเขากำลังฮิต ตอนนี้นะครับผมเราอยู่ที่ร้านพี่ตุ๊กนะครับผมหรือว่าช่างตุ๊กพรมแดนนั่นเองนะครับผมเรามาเอาแคมแล้วก็มาเอาลูกสูบนะครับเพราะว่ารถเราเมื่อคืนอะ รถวิ่งเท่าไหร่นะไอโก้บอกเขาไปดิ
สิบแปดสิบแปด
สิบห้าดิมึงบอกเขาสิบแปดอะเออก็ต้องวิ่งสิบห้าก็อยากวิ่งสิบสี่อะครับไม่ได้แอคนะครับไม่ได้ขนาดนั้นนะทุกคนก็คือมันไม่พอกำลังไม่พอเราก็เลยมาเติมหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ร้านพี่ต้นไม่มีลูกไงเราก็เลยมาเอาแคมเอาอะไรด้วยนะทุกคน
แรงเกิน
มาเที่ยวแล้วพี่ กดเอา อ่ะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปร้านพี่ตุ๊กกันมา กดอะไร พี่อาร์มมีรถแรงๆไหมครับ แถวนี้มีรถแรงๆครับ
เอาคันไหนดี
ไม่มีเลยอะโอ้คันนี้แรงสุดเลยผมว่านี่ ตอนนี้เราก็อยู่ร้านพี่ตุ๊กเป็นที่เรียบร้อยทุกคนก็คือเราเอา น้องทับทิมเรามาเติมนะครับผม คือมันมันยังไม่ตีดอะแล้วก็รถเวฟมาเติมหน่อยอะเสื้อเสื้อมันแม่นะใช่ไหม
เสื้อมันหลวม
เสื้อมันหลวม
เสื้อมันหลวมไป
ก็เลยต้องเบิกใหม่
เดี๋ยวไปจัดให้ใหม่
จัดให้ใหม่แล้วอะไรเวลานี้เนาะ
ใช่ไม่ทัน
เวลานี้ไม่ทัน
พรุ่งนี้เลยวันนี้ไม่ทัน
คือเมื่อคืนพวกผมนอนเช้าไงแล้วแบบว่ามาไม่ทันรถก็ติดด้วยเออก็เลยแบบว่ามาถึงนี้ค่ำนิดหน่อยนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้มาจัดใหม่เพราะว่าเหลือเวลาแข่งอีก
ใช่
สามวันสามวัน
ใช่ประมาณ
ได้ข่าวว่าพี่อาร์มตีคู่พิเศษด้วย
ใช่
ฝากเชียร์เลยครับฝากเชียร์เลยคันเขียวเขียวดูเอาเองนะครับผม
เขียวคู่เลยเขียวคู่เลย
โอเค โอเคทุกคนนั่นแหละฝาก
ถ่ายแล้ว
โอเคครับผมก็ต้องกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวโคราชบ้านเองแล้วก็วีรบุรุษนักบินเงียนทุกท่านด้วยนะครับผมก็ตอนนี้อยู่ผม Champ bian channel แล้วก็ ช่างตุ๊กพรมแดนนะครับผมแล้วก็อาร์มเป้ หน่วยซิล อะไร ฮะ
พูดดังๆเด้งมันเบา
อ๋อ มันได้ยินอยู่แล้วอยู่กับเป้หน่วยซิลนะครับผมก็เรามา เรามา test รถกันเสียงมันก็จะอาจแบบไม่ค่อยได้ยินนิดนึงนะครับผม
มีเท่าไหร่ก็ใส่มา
เนี่ย คิดว่าจะได้ประมาณเท่าไหร่รันแรก ไม่เอาแบบลูกแตกเหมือนรถพี่อาร์มนะ
สิบแปดศูนย์ร้อยอ่ะ
ฮะ
แปดศูนย์ร้อย
โอ้สิบแปดโซนวันนั้น วันนั้นไล่อยู่ ถึงเช้ารู้ไหมได้เท่าไหร่
ยังไม่กระตู้นะ
สิบเจ็ดห้าสิบเจ็ดห้า เฮ้ยนี่เรามีตัวขับมาเดี๋ยว ไอเป้ เทนตัวขับไปหน่อยลองไหมกำลังหัด แต่ว่ามันหนัก โอ้แต่ว่ามันหนักประมาณห้าสิบอ่ะเออแต่เดี๋ยวให้ ไอเป้ สอนให้หน่อยมันก็ทำได้อยู่มันพอมีพอมีพื้นฐานอยู่แต่มันยังไม่นี่ไง เดี๋ยวนี่ขับไปเลยนะ
วิ่งที่แปดศูนย์พอแล้ว ความเร็วความเร็วสักร้อยห้าสิบ
อ่ะ สิบแปดโลก็เร็วร้อยห้าสิบทำไมมันไม่ส่งทุนเลยวะพี่ โอเคทุกคนนี่กำลังเอ่อเดี๋ยวจะไป run-in กันนะครับผมก็คือเปลี่ยนลูกใหม่เปลี่ยนอะไรใหม่นะเออ เพราะว่า อันแรกอ่ะที่บอกไปว่าไอ้เสื่อมัน หลวมเราไอ้เปลี่ยนเสื่อใหม่เฉยๆนะครับผมก็เลยมาแกเปลี่ยนลูกใหม่ อันนี้เดี๋ยวไปมันต้อง run-in ก่อนไง ถ้าไม่ run-in ก็วิ่งไม่ได้เออ เดิมเอาแบบอะไรนะ
เอาเบอร์อะไร ยี่สิบสี่อ่ะ ไม่ลองดูนี้ก่อน เนี่ยอะไร สิบสี่
stop ก่อนนะพี่
ทำสเตอร์แป๊บนึง มันเป็นไรวะโดนมันโดน เรื่องอะไรมาอยู่เนี่ย เข้าอ่ะอันไหนพ่อ
ตื่นเต้นตื่นเต้น ตัวครับตื่นเต้นนิดหน่อยครับเดี๋ยวจะพาไปลานดินฝั่งโน้นครับ เสร็จนะครับเสร็จแล้วพี่ ขับเบาๆเด้อ
ไปรถไหน
ฮะ
ไปรถไหน
ฮะ
ไปรถไหน
ตอนนี้แล้วครับไปอ้อมลานดินเบิ่งจะได้เทส
ขับรถไหนไป
ฮะ
ขับรถไหนไป
นี่เนี่ยเดี๋ยวไอ้เดินตามไปขับไปอ้อมนู่น มาเดี๋ยวพาไป ขับไปเลย นี่เลยเราลงมา ครับรถวนนะครับตอนนี้ครับ มีพัดมีพัดเปลี่ยนบุหรี่ก่อนนะเว้ย ไปดิ
พอยัง
ไปอีก มีพัดเปลี่ยนบุหรี่กันด้วยสมหาเนี่ย วนครับวน ลานินลานินเพราะมันเป็นเสือแท้ไง กูบอกให้ลันอิน นะครับลันอินครับลันอิน
เบียร์อะไร
ฮะ
ถ้าเบียร์ผมไม่เสือได้เลย
เออก็บอก
นั่นแหละ
แม่นนะเบรกบ่มีเสือต้องขัดเอา อ่ามึงเอ้ยมึงบอกมาดิ มาขับเบาๆลันอิน
ก็ต้องยกล้อ ต้องยกล้อที่ธรรมดากับ
ขับเบาๆมันบ่มีเสือ เสือโซแม่งมีตัวเดียวอยู่
เอาลูกตีมา
ไม่ไปใส่ของมันอ่ะนะ เมื่อนั้นเนาะไอ้มาเออไอ้หมอมิโออ่ะหมอจากเนี่ยไอ้เบรกมาอยู่พุ่งไปพูน ดีแต่ว่ารถเขาเบรกให้เบิร์ดอ่ะซิกแซกเลยบริษัทตำกับบาเขาโตเมือนมาไอ้อันเนี้ย
ไม่เบียร์อยู่อ่ะ
มิโอปลูเบรกมาอยู่มิโอพี่ปอก
อ๋อ
ตอนนี้เรายังไม่ได้ test ครับผม เราเปลี่ยนลูกใหม่ มันเลยต้อง
ใช่
run-in นิดนึงเพราะว่ามันเป็นเสือแท้นะ ไม่ใช่เลยหรอกกับขวดลูกใหม่มันต้อง run-in อยู่แล้ว
แมน
อืม แล้วมันก็บอกขับนี่วะ
เพราะว่าตะเบียดพวกพวกพวกขวดพวกปีบนหลอกเสือกับพวกนี้หรอก
แมนเพราะว่าตอนนี้เวลาแบบค่ำแล้วคือเราอยาก test แล้วเพราะว่าอีกวันเดียว เออ อะไรแล้วก็เรานี่ด้วยทุกคน เราอยากไล่ให้มันเสร็จปุ๊บผมจะไปงานเกมด้วยเพราะว่านั่นแหละตามที่ว่าเห็นในเฟซนั่นแหละครับเออ คือผมอะอยู่นี่แล้วไงเพราะว่างานอยู่เพชรบุรีไงแล้วพวกพี่แบงค์อะไรเขาก็มากันหมดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปงานไปช่วยงานพี่เกมด้วย แต่พูดถึงแม่งใจหายพูดแล้วแม่งขนลุกเลยดู เออเมื่อคืนอะ เรื่องเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปฟังพี่แบงค์พูดนะครับผม ทางสิ่งลงมาผมแม่งผมแม่งขนลุกอ่ะ แกยังบอกให้ผมกลับไปแก้ให้เฮ้ย ไม่อยากพูดถึงว่ะ พูดแล้ว เราวะทุกคน แหละระวังระวังกันครับผม คนอยู่ก็สู้ต่อไปครับ มันอุบัติเหตุมันเกิดได้ตลอดแหละเออ ทุกอย่างเขาทุกอย่างเขาลิขิตได้หมดแล้วแค่นั้นแหละเออ เราแบบว่าแบบว่าเราพยายามระวังแค่ไหนก็เหมือนเดิมทุกคน ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวว่าประมาทหรือไม่ประมาท ไปเดี๋ยวรอดูตอนไปเทกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเซา แต่กระเซาอยู่แหละไป หายตื่นเต้นยัง
ไปแล้ว
แอล อี ดี ว่ะได้โคตรเอา เดี๋ยวเดี๋ยวน้องชายผมนี่ อินเตอร์ซิ่งห้าเจ็ดต้นลงกึ่ง